สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของแพรว Praewjao นะคะ
ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ยังไม่รู้จักแพรวก็ในช่องของแพรวเนี่ยจะเป็นช่องที่ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะ เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ไลฟ์สไตล์การทำอะไรต่างๆ ในประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็อาจจะมีแทรกสิ่งต่างๆที่แพรวคิดว่าเป็นประโยชน์ที่แพรวอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมติดตามกันไว้ได้นะคะ
สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ แพรวก็ได้รวบรวมสิ่งที่แพรวคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะให้สำหรับคนที่กำลังจะมาเรียนต่อมาทำงานหรือว่ากำลังจะย้ายมาอยู่ประเทศออสเตรเลียโดยอย่างถาวรนะคะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแพรวก็คิดว่าน่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะรู้ไว้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองนะแล้วก็หลายๆอย่างแพรวก็ได้คำถามมาเนาะแพรวก็อยากจะเอามาตอบในคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะที่แพรวอยากจะมาแนะนำเลยก็คือบัตรสะสมแต้มนะคะ บัตรสะสมแต้มก็คล้ายๆกับที่เมืองไทยแหละที่แบบว่าเวลาเราไปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เขาก็จะมีบัตรสะสมแต้มใช่ไหม แล้วแพรวก็อยากจะบอกว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันซูเปอร์มาร์เก็ตห้างชั้นนำต่างๆนะคะ เขาก็จะมีบัตรสะสมแต้ม มันดีมากๆ มันก็สะสมแต้มไป แล้วเวลาเราใช้เงินครบจำนวนหนึ่งแล้วแพรรู้สึกว่าน่าจะประมาณ 2,000 แต้มมั้ง 2,000 ดอลเนี่ย เราก็จะได้ลด 10 ดอลลาร์นะคะ ก็คือสะสมแต้มไปเรื่อยๆ วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเซอร์ไพรส์เองว่า เฮ้ย เรามาถึงจุดที่เราได้ลดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านแพรวก็ใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ได้ลดค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ เพราะว่าซื้อของตามโปรโมชั่นบ้างอะไรบ้าง บางครั้งนะคะ มันก็จะมีการแบบสะสมแต้มคูณ 3 อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเรื่อยๆอีก ก็แพรวคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำบัตรสะสมแต้มกันนะคะ อย่างที่2นะคะคือการโอนเงินกลับไทย การโอนเงินกลับไทยแพรวได้คำถามเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยแพรวโอนเงินกลับไทยกับเจ้าไหนโอนเงินกลับไทยกับเจ้าไหนดีที่แบบว่าไม่ถูกหลอก ก็โดยประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แพรวใช้กับเจ้านี้นะคะ ชื่อว่า Smartwaysystem นะคะ ก็เขาเป็นบริการโอนเงินกลับไทยนะ ก็แพรวรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าประทับใจเลยอยากจะเอามาแชร์นะคะ ก็มันจะไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็การ register การสมัครสมาชิกเนี่ยง่ายมากๆ ก่อนอื่นนะคะ แพรวก็อยากจะมารีวิวการใช้บริการกับ Smartwaysystem นะ แม่แพรวเนี่ยใช้บริการกับเขาและเป็นลูกค้าเขามาค่อนข้างนานนะ แพรวรู้สึกว่าข้อดีของเขาเลยก็คือการโอนเงินถึงปลายทางภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ในระยะเวลาทำการของเขา สมัครสมาชิกก็ง่าย มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลช่วยเหลือใน LINE Application นะ แล้วก็เชื่อถือได้แน่นอน 100% ค่ะ เขาก็จะสาธิตวิธีการ register นะ ดูว่ามันง่ายแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยนะ ก่อนอื่นนะ ก็คือสามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า Smartway System นะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วอะลองดาวน์โหลดแอปใหม่นะ เพราะว่าแพลรู้สึกว่าเขาอัปเดตแอปพลิเคชันอะลองลบแล้วก็ดาวน์โหลดใหม่นะคะ
ก็พอโหลดแอปเขาเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้ามาที่ตัวแอปนะคะ ก็จะมี exchange rate บอกนะคะว่าแต่ละวันเนี่ย วันนี้ได้ rate เท่าไหร่นะคะ วันนี้ของแพรวก็ 22.4 นะคะ เดี๋ยวแพรวจะลองพิมพ์ให้ดู 150 ดอลว่าจะได้กี่บาท วันนี้ได้ 3,360 บาทนะคะ ก็นั่นแหละเราสามารถเข้ามาดู rate อัปเดตได้ทุกวันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปโอนเงินกัน เราก็จะต้อง register กับเขาก่อนหรือว่าสมัครสมาชิกนะคะ ก็ไปคลิกที่ register ได้เลย แล้วก็ใส่ username ที่เราต้องการจะใช้ ใส่ password อีเมล แล้วก็ phone number นะคะ โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆ แล้วก็เข้าไปดูที่ accept terms and condition นะคะ ดูว่าเราโอเคกับ terms กับ condition ที่เขาเขียนไว้หรือเปล่าสำหรับแพลแพลโอเคทุกอย่าง แพลก็กด accept แล้วก็กด register ได้เลยค่ะ
หลังจากที่ register ไปแล้วนะคะ ก็มา confirm ที่อีเมลนะ เออ แพลก็หาอีเมลตั้งนานว่าแบบ เฮ้ยทำไมมันยังไม่เข้าสักที จริงๆอ่ะเขาเข้ามาตั้งแต่ที่แพลแบบ register เสร็จแล้วนะ ก็คือมันอยู่ใน junk mail นะคะ ก็สามารถไป confirm อีเมลได้เลย
หลังจากที่ทุกคนยืนยันอีเมลแล้วนะคะ เราก็จะต้องมายืนยันตัวตนอีกทีนึง ซึ่งแพรจะบอกว่ามันง่ายมากๆนะคะ ก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ username กับ password ที่เราตั้งเมื่อกี้นี้นะ แล้วเราก็ไปใส่ชื่อนามสกุลที่อยู่นะคะ แล้วก็เราจะต้องเตรียมเอกสาร 2 อย่างให้เขาเพื่อยืนยันว่าเรามีตัวตนจริงๆนะ
1. Proof of identification หรือเอกสารยืนยันตัวตน ในที่นี้เขาขอเป็นพาสปอร์ตนะคะ
อีกอันนึงคือ proof of address in Australia หรือเอกสารระบุที่อยู่ในออสเตรเลียนะคะ ทุกคนก็สามารถเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งใน 4 อย่างนี้ ใบขับขี่ประเทศออสเตรเลียทั้งหน้าและหลัง Australia Photo Card ใบแจ้งหนี้ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือว่า Bank Statement ที่มีอายุย้อนหลังไม่เกิน 6 เดือน แพรวขอเตือนนิดนึงว่าเอกสารทุกอย่างนะคะ ต้องถ่ายจากภาพตัวจริง ไม่ตกขอบ ไม่สะท้อนแสง เห็นข้อมูลชัดเจน รูปภาพชัดเจน และยังไม่หมดอายุนะคะ แพรวนี่ถ่ายบนพรมไปเลยจ้า ส่งไปให้เขา เขาก็เลยเห็นข้อมูลแพรวไม่ชัดเจนนะ เขาก็ติดต่อแพรวมา เจ้าหน้าที่เนี่ยบริการดีมากๆ เขาก็ให้แพรว add ไลน์แอปพลิเคชันเขาไป แพรวจะแปะไลน์ไว้ตรงนี้นะคะ @smartwaysystem เพื่อนๆก็สามารถไป add ไลน์เขาแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ก็นั่นแหละแพรวก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่กำลังจะอยากโอนเงินกลับไทยนะคะกำลังคิดอยู่ว่าเจ้าไหนดีแพรวก็อยากจะเอานี้มาแนะนำเนาะเพราะว่าแพรวก็ใช้กับเขาจริงๆก็แพรวรู้สึกว่าระบบเนี้ยเขาเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือนะคะแพรวกับแม่ก็ใช้บริการเขามาค่อนข้างนานนะแล้วก็ไว้ใจเขามากๆแล้วก็เชื่อใจได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแพรวก็เลยคิดว่าเอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆดีกว่าเผื่อใครอยากจะโอนเงินกลับไทยก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ไปใช้แอปนี้กันได้นะคะ Smartwaysystem ง่ายมากๆเลยค่ะอย่างที่ 3 ที่แพรวจะมาแชร์ที่แพรวรู้สึกว่าหลายๆคนไม่รู้กันนะก็คือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะถือพาสปอร์ตอยู่ตลอดเวลากลัวพาสปอร์ตหายไม่อยากเก็บไว้กับตัวเองนะอยากเอาเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยแต่ว่าอยากจะออกไปผับอยากจะออกไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มันจะต้องโชว์พาสปอร์ตหรือว่าโชว์อายุเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปทำใบขับขี่ออสเตรเลียได้นะคะซึ่งเงื่อนไขก็คือจะต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะ ส่วนตัวแพรวอยู่ที่เมลเบิร์นนะคะ เป็นรัฐวิกตอเรียเนาะ แพรวก็ไปทำที่ Vic Road นะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแพรวจะแปะไว้ข้างล่างนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำ license เนาะ ต่อไปนะคะข้อที่ 4 นะ แพรวก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แพรวอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับตัวแพรวเองนะ ก็คือดาวน์โหลดบัตรวีซ่าของเพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ iPhone หรือว่า Apple หรือว่า โทรศัพท์ของเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการ Pay Pass หรือว่าแท็บนะคะในการจ่ายเงินได้ทุกที่เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะก็คือการเข้ากลุ่มนะคะ เพื่อรับข่าวสารนะคะ ก็เดี๋ยวแพรจะ list ไว้ตามนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มตลาดสดซื้อขายเมลเบิร์นนะคะ กลุ่มป้ายยาบอกต่อของถูกและดี จิปาถะออสซี่ออสซี่แล้วก็อีกอันนึงกลุ่ม ThaiWah ขับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแพรจะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะว่ากลุ่มต่างๆที่แพรอยู่ที่แพรรู้สึกว่าเฮ้ยเขาช่วยเหลือกันดี ถ้าเกิดเรามีคำถามอะไรเราก็ไปถามในกลุ่มนี้ได้หรือว่าเขาก็จะมาแบบป้ายยาแบบว่าเฮ้ยของกินอันนี้อร่อยของกินนี้ซื้อที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปอยู่กลุ่มนี้เราก็จะได้รับข่าวสารต่างๆนะคะก็นี่แหละอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่แพรรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังจะมาอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะก็ถ้าเกิดใครอยากให้แพรวทำคลิปอะไรในอนาคตนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวแพรวก็จะหยิบทุกไอเดียเนี่ยมาทำให้แน่นอนนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ วันนี้แพรวก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกับแพรวได้ใหม่คลิปหน้านะคะ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้า 2 วันหรือว่า 3 วันเดี๋ยวแพรวก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แพรวไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ